สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ด้วยบริการ Friendly Design เพื่อการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยสายการบินไทยแอร์เอเชียยังได้ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการตามกติกาสากลให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาสในสังคมเพื่อช่วยกันเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นพลังร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศชาติร่วมขับเคลื่อนเมืองไทยไปสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ใครใครก็บินได้ ใครใครก็บิน
เราขอขอบพระคุณบริษัทไทยแอร์เอเชียนะครับที่ให้การจ้างงานมาตรา 35 สำหรับมนุษย์ล้อนะครับให้มีงานทำถ้าไม่มีบริษัทแอร์เอเชียนะครับจ้างงานเราก็ไม่สามารถที่จะเจอสถานที่ต่างๆ ที่แบบอลังการหรือให้ชีวิตมนุษย์ล้อเนี่ยไม่งั้นเราก็จะเป็นมนุษย์ล้อที่ติดอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ออกสู่โลกภายนอกเลย ก็ขอขอบพระคุณบริษัทไทยแอร์เอเชียอย่างมากครับ ขอบพระคุณครับ
ดูแลเอาใจใส่ สะดวกปลอดภัยใครๆก็บินได้
แล้วก็ขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมีการช่วยเหลือสำหรับเวลาเราขึ้นเครื่องนะครับสำหรับมนุษย์ล้อหรือผู้พิการเนี่ยให้การดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ที่ให้โอกาสมนุษย์ล้อหรือผู้พิการเนี่ยครับสามารถบินลัดฟ้าได้อย่างสะดวกปลอดภัยครับ ขอบพระคุณมากครับ
ไปกับแอร์เอเชีย ใครใครก็บินได้